สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชม
ผมบุตรมันอดัมครับ
ผมลงวัด
ครับ
วันนี้มาพบกับท่านผู้ชมในเรื่องของการลักแลท้องถิ่น
หลักเล่ท้องถิ่นลักแลยังลักแลควนเนียงลักแลบางเรียงนะครับและการลักแล
อ่า
บ้านใหม่เรือนเดิมนะครับที่อนุเคราะห์ให้เราบันดังเหล่าข้าวลุงวัด
ถึงวันนี้เนี่ยบ้านเรานี่มันอยู่ก้าวในช่วงแค่อีเที่ยวมันฤดูการท่องเที่ยวแล้ว
อ่า
เพราะว่าตอนนี้
ไปไหนนี่ไปไหนไปไหนนี่
เดี๋ยวแต่เรา
ไปไหน
ไปโลไปเล่เขาแกล้งเรือกันอีกไอ้ถึงลาวเลยนะ
โอ้ เก่งเรือพี่น้อง
ถึงงานถอดทิ้งเนอะ
ครับ
กระจังหู
อืม
อ่านแข้งเรือ
เก่งเรือเก่ง
กันแน่นเปรียๆแถวนี้ไล่อบตไล่ท้องถิ่น
อ้าว ครับ
นะครับถึงที่นี่ดีบ้านโลนี่มันเป็นโชคดีแห่งหนึ่งว่าเรามันอยู่แค่มาเลเซีย
อ่า
อยู่ไม่ไกลจากสิงคโปร์เท่าไหร่
ครับ
ผ่านมาเลเซียไปถึงสิงคโปร์
อืมปันอืม
ถึงกับเขาชอบมาเที่ยวบ้านโลเลยเราบ้านโลมีเล่มีโครงมีอาหารการกินมีน้ำปลาอาหารมันอุดมสมบูรณ์นะบางวุฒ
อืมอืมอืม
พออุดมสมบูรณ์เวลาเขามาบ้านโลแต่ผมข้องใจอย่างไม่รู้เวลาเขากินแกงส้มบ้านโล
โอ้
มันเหมือนกันมาแกงส้มตามมาเล
เก่งส้มตามมาเล่ใช่ไหมครับลุงวัดเก่งส้มตามมาเล่ก็คือ
ครับครับ
รสชาติตั้งบ้าน มาเล่ที่เล่งได้เหล่าได้เนี่ย
เออไปโยไปโย
การ มีประสบการณ์อะไรเนี่ยแต่ท่านผู้ชมบอกไปยุพอได้กันจริงไหมอ่านหนังสือใน
เออ เออ
YouTube กัน
เนี่ยบอกไม่ใช่แต่แม่เรากล้าพาไปถึงนู้นเลย
นะป้าลบไปแล้วไม่ได้
อืม
แล้วไปกันอยู่มั่งกับ
ครับ
ประสบการณ์ที่ พี่น้องมาเลเซีย
ครับ
แล้วลงว่าตามถึงว่าเก่งพร้อมต่างนู้นยังมายั่งนะครับแต่รสชาติของมาเลเซียสิงคโปร์เขาจะไม่จัดจาน
ยังนะ เห็นได้ข่าวว่า
ไม่จัดจานไม่ได้เร่งออก
เออ
บาปมาบ้านเราเลยบูได้พี่น้อง
เครื่องต้มยำอะไรนี่ก็ตั้งไปจากบ้านเรามากันอย่าง
ครับ
อืม ถึงลูกนาวที่หนูไม่เปรี้ยวเห็นก็ตั้งลูกนาวบ้านเรา
คือ เปรี้ยวเปรี้ยวเหมือนกันครับแต่ว่าการทำอาหารนะครับรสชาติคนรสชาติอาหารไทยคนไทยคนปักใต้คนใต้บ้านเรานะครับ
อืม
มันถึงเครื่อง
ซึ่ง ตึงปลิกตึงยิงวะนั่นนะ
ถึงเครื่องถึงพริกถึงขิงถึงเครื่องนะครับแต่มาเลเซียเขาไม่เคยปอบก็
ตึง มันได้เล่งออกกันนะ
เกี่ยวว่าฮื้อไทยต่างเพศไม่
ถึงบางวุฒโลไม้
<laughs> ได้เร่งครับพี่น้องครับ
บางวุฒโลไม้ว่า
นี่คือซอฟ
ปีนี้นะปีนี้เนี่ย กาโลได้มีข่าวดีนะครับก็ได้รับ ข้อมูลข่าวสารมาจาก นายกจรูญ
อืม
แก้ววจีศัพท์ได้ให้ข้อมูลมาว่าปีนี้เนี่ย ทางรัฐบาลไทยนี่ ได้เปิดโอกาสนะครับให้นักท่องเที่ยวมาเลเซียสิงคโปร์ที่เดินเข้ามาในประเทศไทย
อืม
ทางด่านสะเดา
ครับ
ไม่ความว่าไม่ต้องไป ทำหนังสือแล้ว
โอ้
ก็เปิดโอกาสให้ถึงกันนั้นเลย
ครับ
นะครับข้อมูลนี้ก็คือได้มาจากนาย คาล่มพูนพ้นกลาง
ครับ
รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
อืม
นะครับบอกว่าเขามีมติแล้วเล่าคณะรัฐมนตรีมีมติเอ็นจบแล้วยกเว้น
โอ้โห ก้าวดีก้าวดี
หนังสือการไปยืนหนังสือนี่แบบยืนแบบกลมที่ด่านตม
อืม
เพราะมันแช่เขาว่าเนี่ยจากที่ว่า ว่างยืนได้สักคนว่างอีตรวจว่างอีทำเอกสารเท็จว่างอีเดินผ่านพ้นมาจากเรือนั้น
ครับ
มันใช้เวลานาน ปีนี้เสียงว่าทาง คณะรัฐมนตรีเนี่ยเขาก็เลยยกเว้นให้
อืม
เขาอีเหลิมตั้งแต่วันที่1 พฤศจิกายน 2566เนี่ย
นี่ เอ๊ะชาวตัวรู้เลยดิ
ก็ไม่กี่วันแล้วนี่เลย
วันที่27
27ก็ยังไม่กี่วันแล้วเพราะอะไรรู้ไหม
27ที่เราบันทึกใช่ครับ
ที่เขาเคบ เพราะว่าไอ้เขามาเล่เลือกแกล้งเลือกกันมั่ง
น่า
ได้มากินตอนนี้ปลาท่องเที่ยวบ้านโลปลากี้ตังบ้านโลหรือว่ากุ้งเหมือนที่เล็ก ที่ผู้กองแกให้สัมผัสว่ากุ้งก็เหลือมใหญ่เร็วเพราะอุดมสมบูรณ์
อ่า ครับ อืม
ในคลองบางนี้เนี่ย
สมบูรณ์สมบูรณ์มากๆเลยครับครับ
บางเลี้ยงเนี่ย เพราะว่าบางนี้นี่ก็อีแข้งเรือไม่กี่วันเนี่ย
โอ้ เป็นงานใหญ่ของที่นี้เลยงานใหญ่
อันนี้ของดีนันในนี้ก็อบจก็เป็นเจ้าภาพ
ครับ
นะครับที่คลองบางนี้
ครับ
ถึงที่นี่คลองบางเลี้ยง
อืม
มันช่องบางนี่
ครับคือ
แต่ว่าหน้ามันก็หน้าอี
อ๋อ
นี่มันบางก็เลยเก๋ๆกัน
คือบางไปว่าคลอง
อ๋อบาง
บางไปว่าคลองถ้าคือที่ว่าบางนี่ก็ไม่ว่าวัดเนี่ยครับเนี่ยผมอ่า
อ๋อผมนึกว่า ตัวก็เยอะแบบตัวใหญ่เลย
กับบางไปว่าคลองถ้าคือเดินบางเนี่ยเดาทางไว้ก่อนคือเดาทางไว้ก่อนมันต้องมีคลอง
อ๋อ อ๋อ
<laughs> บางเรียงบางยี่คือที่บางเที่ยวบางโกกดู มันมาจากบางที่บางโกกบางก็ลุยหมดนะครับแต่บ้านเราก็ยังไม่ใช่จะไปไว้บางโกกที่
อ๋อ แต่ตึงที่เขาบอกว่าไอ้เจ้านี่หลางบางมันยังกรองกันเหรอ
ยังครับคลองยังคลองใบนะครับคลอง
อ๋อ ผมได้รู้แล้วแต่แค่เต้ยนี่บางทีนี้
เรา จะบาปล่อยหรือไม่เช้าเช้าเช้าอยู่ริมคลองเนี่ยบ้านเขาริมคลองเขาว่ายน้ำหุ้นเอวโอ้ยนะครับมันคือ
อ๋อก็คือเขาก็เลยเอวบางหลางหน่อย
พอกีฬาว่ายน้ำเนี่ยมันออกกำลังกายถูกปากถูกส่วนนะครับนี่คือทำให้เช้าได้งามนะครับโดยเฉพาะเช้าบางเรียงเช้าที่อยู่ริมคลองนะครับคลองเช้าบางเรียงเช้า
อืม อ๋อครับผมครับผม อืม บางนี้
บางยี่นะครับ
อืม
บ้านเราบางเลยคลองอุตภเปากัน
เหมือนไม่รู้เหมือนเดินนุ่นกลางคลองสุดไปแล้ว
เอา ไม่ ไม่ค่อยได้จ่ายกล้อง
อ๋อ
จะรถหมาเลย
อ๋อ นั่นนะผมเห็นผมไปบ้านนั้นก็ได้เดี๋ยวก็ตั้มนุ่นเดี๋ยวก็ตั้มไอ้เคลื่อนกัน
เคลื่อนกันเคลื่อนกันครับ
นะ เคลื่อนกันดินพังกัน
ใช่ครับใช่
เลยเห็นจุดเม็ดแล้ว
ก็มันดินสุดแต่ว่าข้านอย่างคือ
อ๋อยังอยู่
ข้านปูนได้ดีหมดเพราะว่าดินถมไหมซึ่งพอระยะเวลาที่ผ่านมาไอ้น้ำเลยมันกัดเสา
อืม อ๋อ
ดินนะครับไม่ใช่เสาะข้านเอาละนี่คือเรื่องหนึ่งการท่องเที่ยว
ซึ่งนั่นแหละผมว่าถ้า ว่าคนที่เข้าไป ออกกำลังกายบางๆกันผมว่ากันน่าจะไม่จุดกันนะทีนี้เบอร์หน้าเป้
อืม อ๋อน่ากินดี
กินดีอยู่ดี
คือแถวนี้นะครับแถวบางเรียงบางยี่บานห้านแม่ทมของลงวัดก็ตามแต่นะครับพี่น้องครับหมายความว่าอุดมสมบูรณ์เพราะฉะนั้นนี่คือมรดกทางวัฒนธรรมนะครับมรดกทางธรรมชาตินะครับที่นักท่องเที่ยวอยากมาอยากเล่อยากชมนะครับและก็ถ้าเราอนุรักษ์นะครับช่วยกันอนุรักษ์เหมือนที่พี่น้องบางเรียงพี่น้องไล่แห้งไล่ถีนะครับอบตเทศบาลหรืออบจส่งเสริมการอนุรักษ์อะไรกันเนี้ยเราค่ายเรื่องของการท่องเที่ยวพวกนี้นะครับ
ครับ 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 ครับ
ซึ่งที่นี่ ซึ่งไหนไหนเดียว
คือเนี่ยมาเลเซียเนี่ย
มาเลเซียที่เราเข้ามา
ก็ถือว่าเป็นข้าวดีนะครับเป็นข้าวดีของพี่น้องมาเลเซียที่จะเข้ามาทางด่านสะเดา
ครับ อืม
นะครับที่ว่าได้ ยกเว้น
อืม
เรื่องของการทำหนังสือเดินทางชั่วคราวนี่
ครับ
นะครับ กาบอกย้ำอีกที่ว่าเขาจะเริ่มตั้งแต่วันที่1พฤศจิกายน 2566 ถึงวันที่30เมษายน 2567
น่า
นะครับเพราะว่าฤดูนี้มันเป็นฤดูของการท่องเที่ยวของมาเลเซียด้วยนะครับและก็มาบ้านเราก็มีที่รองรับที่ให้พี่น้องนักท่องเที่ยวเนี่ยได้มาชมได้มาชิม
อืม อืม
ได้มา เลือกซื้อหรือค้า ของบ้านเรานะครับ
อืม
เนี่ยที่นี่ตรงนี้เนี่ยก็ทำให้ นักท่องเที่ยวมาเลเซียเข้ามา หาดใหญ่เราก็คึกคัก
อ่า
จังหวัดสงขลาเราก็คึกคัก เพลอเพลอในละแวกใกล้เคียงไม่ว่าปัตตาลุงสตูลตรังนครที่สามารถนักท่องเที่ยวเลยไปได้เนี่ย นายกสมาคมเขาก็
อืม
ส่งข้อมูลข่าวสารมาอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดปัตตานี
ครับ
นายจรูญวะแก้ววจีศักดิ์นะครับให้ข้อมูลตรงนี้มา
อ๋อ อ๋อนี่ไม่ถึงว่ารถมาเลเซียรถบัสรถมาเลเซียนี่เข้าได้ทุกจุดทุกแห่งเลยใช่ไหมตามเงื่อนไขนี้ตามข้าวนี้
ไม่ครับคือไอ้นี่คนที่จะเข้ามาปกติเล็กเนี่ยมันจะต้องมีหนังสือ มีบริพาท
บัตรผ่านอ๋อครับบัตรผ่านหนังสือผ่านแดนใช่พาสปอร์ต
หนังสือเดินทางเข้ามา พาสปอร์ต
พาสปอร์ตนี่คือไปได้
ทีนี้เรามาหนังเขียน ใบผ่านทางกันอยู่ลาวเลย
อ๋อ อ๋อใช่
ในการไปบอกว่านี่ผมบังวุฒนะมาจากมาเลเซีย อีข้าประมาณประเทศไทยมานั่งกรอกข้อความข้อมูลตรงใบพร้อมกับแอน
อ่า ครับ
บอกกับบริพาทหรือว่าพร้อมกับพาสปอร์ต
พาสปอร์ต อ่า
แต่นี่ไม่ต้องเขียนแล้วมาถึงยืนพาสปอร์ตก็เดินทางเข้ามาได้เลยน่าจะประมาณนั้น
อ๋อ อ๋อ
นะครับนั้นในยกเว้นในการทำเอกสารตรงนั้น
อ๋อยกเว้นเด็กเดียวไม่เกี่ยวเรื่องรถที่นะใช่ไหมอ๋อไม่ที่
ไม่เกี่ยวเรื่องรถ
<laughs> ต้องข้อตัวลงวัดข้อตัวพี่น้องด้วยนะครับ
ไม่เกี่ยวเรื่องรถอันนี้จะพอคนที่เข้ามาเนี่ย
อ๋อจะพอค้นนะครับไม่ว่าไม่อันเลยคือนักท่องเที่ยวมาเลเซียนะครับมาเลเซียสิงคโปร์มาถึงด่านไทยโอ้ย
ครับ นั่น
แถวยาวเวลาเราไปเหมือนกันนะครับเวลาข้าลบเห็นชัดเจนเลยนะครับน้องวัดว่าโอ้ย
เที่ยวยาวครับก็
เวลาเราเข้ามาเลเซียนี่ไปไล่ไล่ตืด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 พอมาถึงไทยรู้แล้ว
ก็เหมือนกันครับ
รู้แล้ว
ถึงไอ้นี่ไม่ว่าทางค่าเข้าค่าออก
นี่คือบรรยากาศ อืม
นะครับไม่ต้องทำหนังสือ
โอ้เฉพาะ ตั้งแต่วันที่1พฤศจิกายนที่จะถึงนี้จนถึงวันที่ 30 เมษายน
ใช่ เมษายน 2567
5ปีหน้า
ครับ
กระจายห่วงเงินไขห่วงช่วงไฮซีซั่นช่วงฤดูกาลท่องเที่ยวโอเคที่ว่ายินดีด้วยนะครับยินดีด้วยกับพี่น้องบ้านเราที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยว
นั่นเลย ใช่ครับ ครับ
มาเลเซียสิงคโปร์ที่จะเดินทางเข้ามานะครับการเอาจริงเอาจังนะครับของนายกจรูญนะครับแก้ว
ครับ แค่ว่าจีศัพท์
อแก้ววจีศัพท์นะครับเอาจริงเอาจังในการนำ
เป็นนายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดพัทลุง
คือแกไปตูตีเอวทางรัฐมนตรีตั้งแต่รัฐมนตรีพิพัฒน์แต่คนดูแลท่องเที่ยวคนปัตตาลุงกันเลย
ครับ ครับครับ
นะครับคือไม่ความว่า95ทุกคนนะครับ95ทุกคนเลยเป็นผลมาปนีนะครับการยินดีกับพี่น้อง วงการท่องเที่ยวของพัทลุงหรือว่าอื่นๆนะครับที่มีผู้นำคุณจรูญแก้ววจีทรัพย์นะครับเรียกว่าเราไม่เหลือ
นั่นเนี่ยเพราะว่าแกนี่พันนี้เรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยเพราะว่านายกจรูญเองเนี่ย
<laughs> แต่ว่าตอนนี้ได้ผลเลยได้ผลเลย อืม อืม
แกก็มีรีสอร์ท เป็นโรงแรมรีสอร์ทที่บางควน
อ๋อ
อยู่ตำบลฟ้ารามีอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุง ถ้าไปฟังนูก็สามารถโทรหานายกสมาคมผักพ้นที่นูได้เลย
นี่ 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 อ๋อนี่กับแปลว่าลักแลท้องถิ่นไปได้เลยเนี่ย
ไปได้ไปได้ไปได้แล้วไปโยดีเลย <laughs> ไปโย
เนาะ ไปเยอะ เราจะไปลักแลปัตตาลุงลักแลท้องถิ่นปัตตาลุง
ตุ้งเดียนลงไหมไปเตียนนั่นชอไปเลย ก็อีบีตุงหนึ่ง
อ๋อเคยไปตรงแต่ไม่อยู่ปัตตาลุงอ่ะ
แกมาจากแกมาจากนู่นเลยจึงแกมาเลี้ยงนี่
มันอยู่ไปตรงมันจะล่านู่นเลย
แต่ว่าใต้พันมาจากนู่น
อ๋อ สายพันธุ์นู่น
อาจต้องเกตหนึ่ง
คือกับแล้วไม่ต้องไปถึงไกลถึงเบตงไม่ต้องขึ้นอะไรอะไรไกลอะไรก็เรียกไอ้
ไม่จำเป็นต้องโง่ไปแก่บางควร บนเขา
นุ่นกดเจ้ามัน
นั่นไม่ต้องแล้ว
ไม่ต้องอย่าอ้วก นะครับไปกินที่ปัตตาลุงเลย
ได้เลยที่บางควนไปที่บางควน
ที่บางคนนะโอเค
อยู่ตำบลฟ้าละมีอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุง
ท่านสัญญากับผมเลยนะ
ต้องตัวตามนายกก่อนนายกดูอะไรแต่อันนี้ติดตาตัวตามจะบอกว่าว่างบางที่แกป้านักท่องเที่ยวไปเที่ยวเขาใหญ่ต้นมั่งไปเที่ยวลี่น้อยมั่งไปเที่ยวลำปั๊มมั่ง
ไม่ปลื้มแล้วนะวัดป่าผมไปกันก็ได้
นายก จดไว้ได้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์
นี่คือ กับลักแลท้องถิ่นกับนี่แหละบรรยากาศบ่ายๆนะครับที่เราจะได้บอกกล่าว90กันเมื่อลุงวัดได้บอกกล่าว90ถึงความสำเร็จนะครับของ
นั่นนะ ครับ
นายกจรูญแก้ววจีทรัพย์นะครับที่ได้นำปัญหาต่างๆอำนวยความสะดวกนักท่องเที่ยว
วจีศัพท์ แกว่าจ้ามาแต่ไปตุงนู่นหรอ
ของมาเลเซีย อ๋อคนเบตงใช่ไหม
แกมาแต่นู่นเนาะ
อืม
เสร็จแล้วไม่โลกใกล้ผ้าไปติดตัวจี
อ๋อ
บางควน
อ๋อไป
แต่ว่าเอ็ดผมได้ข้าวเลยว่าที่ม่านแกเนี่ยแต่ว่าปักหัวป้อมคอย
อ่า
เสียงว่า แกชอบเกาะ นายกจะรุ่นชอบเกาะ
อยู่ก่อนไหนอ่ะ
นะ คือแก มาเที่ยวที่บางควนถึงแกเห็นเกาะรวยถึงแกก็เลยชอบ
อ๋อ ครับอ๋อก็
แต่ตรงนั้นมันเกาะที่เกาะห้าใช่ไหม
เทกว่า
แล้วตัวก็เฉียดลำบาก
คือ
ไม่คุณนายแกก็ไม่ไว้ใจอยู่
อ๋อไม่ผมคือ
คุณนายนายกจะรู้นั่นไม่ไว้ใจอยู่กันหรอ
ที่ไม่อีไว้ใจปลื้อล่ะเพราะว่าได้ความที่เอาจริงเอาจังกับการงานนี้นะครับบอกคุณนายไว้ไปงานนี้แต่ไปพบพี่น้องปัญหาของพี่น้องวงการท่องเที่ยวต่อไปลาวเพราะเวลาเพราะนี้พอปัญหาเก็บปัญหาบรรยากาศการท่องเที่ยวเผื่ออำนวยความสะดวกทางการท่องเที่ยวนี่คือคนเป็นเมียผู้นำคุณนายผมเชื่อคุณนายการู้และกาเข้าใจเพราะว่าเป็นพวกเป็นเมียกันมานานเลยนะครับคนทำงานผู้ร่วมเหมือนเมียลงวัดนี่เลยนะ
อ๋อ นั่น ถึงที่สำคัญว่าอะไรรู้ไหม ถึงที่ว่าไปว่านั้นอะไรล่ะรู้ไหม งั้นนายกจะรู้นี่รู้ไหมอะไรล่ะที่ว่าน่ากลัวไปว่านั้น
ว่าเอา
แกบอกว่าขับรถไม่เป็น
นี่ เราดินทาได้ยัง
แกบอกแกขับรถไม่เป็น
เออ
ถึงพาคนขับรถไปกันถึงเมียบายใจแล้วคุณนายบายใจเอาไม่เผลอกับไปสองคนความจริงไม่รู้เสีย
อ่า คือ คนครับไม่คนที่ทำงานกับผู้นำได้นี่นะครับนายกเลยกัน
นี่อันนี้คือ ทุกคนนะทุกคน
คนขับรถนี่เพื่อนขู่ใจเลยนะครับ
น่าทุกตรง
คนรู้ใจแต่ว่าจะต้องไปต้องดูแลนาย
ครับ
นางดูแลนายด้วยเข้าใจได้รู้ใจนายเลยรบกันได้ด้วยหลามันนะครับโดยความหวังดีปรารถนาดีอยู่บางทีเมียที่เรื่องก็เข้าใจเลยแหละตอนนี้ผมว่าประวัติถ้าว่าไปแห้งหนึ่งมันต่อยอดไปเรื่อยนะครับเรื่องนี้นี่คือภารกิจของผู้นำไม่ใช่เฉพาะ
ครับ น่า มันผมบอกเล้งถึงตรงนี้มาตัวเล้งตรงนี้มันฉายเลย
ครับ อืม
ผมเห็นแล้วนายกหลายๆคนนี่ ผมที่เล็กนะนี่กับตีมันเยอะไหมเราคิดกันแล้วหรอ
ครับ
คิดไว้ทำธุรกิจเพื่อว่าไว้ต้อนรับรอรับนายก ทางเพศเนี่ยนะ
อืม
เพราะว่านายกเวลาก็ไปไหนนี่ต้นหมากคุณนายก็ไม่พา
อืม
เพราะว่าเวลาออกไปแล้วเนี่ยมันไม่ใจอยู่ที่เดียวมันอยู่ตัวเล้งกันเนี่ย
ครับ
ถึงมันต้องไปหาข้างหน้าเลยเพราะว่านายกอีเดินคือคนเดียวล่ะ
อืม อืม
มันต้องมีอะไรแขนควงแขนอะไรไปว่ากันไปเลย
ออก
ถึงมันต้องมีเวลากินข้าวมันก็ต้องมีคนหลังเค
อ่า
นั่นคือนายก ผมไม่ได้บอกนะว่านายกไหนนะ
คือการ
แต่ว่าช่วยมาผมแล้ว ที่ผมมัน
เล็กอมไอ้เล็กหยิบไปมาดูนี่มันซื้ออะไรก็ไม่รู้แต่ว่า
ไม่คือ
คือ
เราอะไรกันหลักเล่
ลักเล่นะแต่ว่ามันนี่ครับพี่น้องครับเนี่ยไม่เราเข้าใจนะครับเข้าใจมัน
ครับ
เรื่องแม้ว่าจะยกกันมั่งนู่นนี่กันมั่งนะครับแต่เข้าใจในความเป็นผู้นำของทุกองค์กรนะครับที่ทำงานพอออกไปถึงภาคสนามแล้วนะครับหมายความว่ามันต่อเนื่อง
บรรยากาศ ครับครับ
ปัญหาที่จะต้องไปแก้ไขถ้าเป็นเบอร์หนึ่งนะนี่คือนายกจรูญนี่และการไล่นายกผมเชื่อเป็นบัญชีนักการเมืองท้องถิ่นเหมือนกันพี่น้องท้องถิ่นนายกอบตนายกอบจ
ครับ
สจ เนี่ยปณิตังเพแต่ลังบานทุกอย่างก็เข้าใจกันเรื่อง1
ถึงไป เร็ววัน
นาทีไม่ถึงไม่
ไม่เผลอเพราะว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยเราเข้าใจกันแล้วว่าสิ่งที่เราเล่งมาทั้งหมดเนี่ย
ครับ ครับ อืม
คือเรากำลังจะบอกว่า นั่นคือตรงประเด็นกับโครงกับรายการของเรา
อืม
นะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับ <laughs> หลังจากเดี๋ยวว่าโยกมาพอสมควร
อืม
ก็เที่ยวหน้าเราอีไปหา นายกท้องถิ่นไหมอบตไหน
อืม
ก็เดี๋ยวก็ติดตามกันเรานะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดเวลาครับพี่น้องครับ
ครับขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมและการช่วยกันแชร์นะครับรับชมยาเปล่าๆช่วยแชร์ด้วยครับ
ทาง UMLmedia นะครับทาง YouTube ถึงยังไงเขาไหวเลยนะช่วยแชร์ช่วย subscribe อยู่
แช่ตั้งแช่ตั้งทับใครแต่ช่วยเลยคือช่วยอยู่แมวมีเดียนะครับช่วยได้ก็ต้องช่วยกันเลยนะครับช่วยแช่ช่วยทับใครช่วยหาปลาช่วยเรียกกินข้าวแหกครับไม่
ช่วยเอ็นผมสักนิด ได้พี่ได้พี่ได้พี่
ได้เพศนะครับมาจากบริ
ฮะ กับเวลาหมดเวลาพบกันไม่ลากับเทปนาสำหรับวันนี้ ลากันลาฟังบุตรเรา
ครับผมได้กันก่อนครับผมครับครับสวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
น้ำคือชีวิตน้ำสะอาดเพื่อสุขภาพทุกครอบครัวเรื่องน้ำไว้ใจเรา BNK Service 19/1 หมู่ 4 ตำบลแม่ทอม อำเภอบางกล่ำ จังหวัดสงขลา โทรศัพท์ 093-636-3298 064-894-8965 คุณอาณัชนก